พี่น้องครับเนื่องในวาระโอกาสความดีต่างๆมากมายในเดือนเราะมะฎอนนั้น กำลังจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราอีกไม่กี่วันข้างหน้า แน่นอนว่าเดือนเราะมะฎอนนั้นมีความดีมากมาย หนึ่งในนั้นเราะมะฎอนนั้นเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปิดประตูสวรรค์ประตูแห่งความดีมากมายและเป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะปฏิบัติด้วยกับความง่ายดาย และเป็นเดือนที่ประตูนรกนั้นจะถูกปิดความชั่วต่างๆมากมายกับคนคนหนึ่งเวลาเขาถือศีลอดแล้วเขาอิบาดะห์ต่อเราด้วยกับการถือศีลอดเนี่ยมันจะทำให้อารมณ์ใฝ่ต่ำของเรานั้นลดน้อยลงและเป็นช่วงเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ ปล่อยบ่าวของพระองค์นั้นให้รอดพ้นจากไฟนรกพี่น้องครับมีหะดีษบทหนึ่งเป็นหะดีษที่พูดถึงความประเสริฐของเดือนเราะมะฎอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิดากานะอัวลุลไลมินชะฮริเราะมะฎอนซุฟฟิดัตอัชชยาตีน วะมะรดะตุนจิน วะกุลลิกัตอับวาบุนนารฟะลัมยุฟตะฮ์มินฮาบาบุน วะฟุติฮัตอับวาบุนญันนะฮ์ฟะลัมยุกลักมินฮาบาบุน วะยุนาดีมุนาดินยาบากียัลค็อยรอักบิลยาบากียัชชัรอักซิร วะลิลลาฮิอุตะกาอุมินนารวะซาลิกะกุลลุไลละห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐของเราะมะฎอนบอกว่าเมื่อค่ำคืนแรกของเราะมะฎอนมาถึงพี่น้องครับ ค่ำคืนแรกเลยนะครับ บรรดาชัยฏอนนั้น และยินที่เกเรนั้นทั้งหลายจะถูกพันธนาการไว้จะถูกมัดเอาไว้ จะถูกล่ามเอาไว้ และบรรดาประตูนรก จะถูกปิดลงทุกบานและประตูสวรรค์ทุกบานก็จะถูกเปิดออกทั้งหมด และจะมีผู้เรียกบอกว่ายาบาเกียนไคโอบรรดาผู้ที่รีบเร่งในการแสวงหาความดีจงรีบกอบโกยรีบ สะสมเสบียงเถิด โอบรรดาผู้ที่ต้องการจะกระทำความชั่วอักซิดจงยับยั้งจงหยุดเสีย และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปลดปล่อยชาวนรกให้เป็นอิสระ นั่นหมายถึงว่าจะทำให้บ่าวของพระองค์นั้น ห่างไกลจากไฟนรกมากที่สุดซึ่งเป็น สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในทุกๆค่ำคืนของเดือนเราะมะฎอนพี่น้องครับนี่คือความดีประการหนึ่งที่เราทุกคนนั้นควรที่จะใช้เวลาโอกาสทั้งกลางวันและกลางคืนในการทำอามัลอิบาดะห์ ให้มากที่สุดเพื่อต้องการที่จะให้เราเหล่านั้นได้เป็นผู้หนึ่งที่จะถูกเรียกในวันกิยามะห์ให้เข้ามาสู่ความสุขความสำราญในสวนสวรรค์และผู้ใดก็ตามที่เจตนาไม่ดีที่จะกระทำความชั่วจงยับยั้งจงหยุดเสียเพราะในทุกๆค่ำคืนของเดือนเราะมะฎอนอัลลอฮ์นั้นจะให้อภัยโทษกับบ่าวของพระองค์